ยินดีต้อนรับสู่ ช่องนิยายเสียงทิพย์ทิวาโนเวล เงารักในม่านฝน ประพันธ์โดย ทิพย์ทิวา บทที่ 11 หลบฝน วริศรีบพายจ้ำให้เร็วขึ้น เมื่อเสียงฟ้าร้องคลืนไล่หลังมา ในขณะที่เรือคายักซึ่งพายอยู่กำลังจะไปถึงบ้านของเขา ฝนก็เริ่มลงเม็ดหนาขึ้น จึงรีบจอดเรือที่ท่าเรือข้างบ้าน ตอนแรกเขาตั้งใจว่าจะยอมหน้าด้าน ขอเอาปลาที่ตกได้ไปทำให้เธอกินบนห้องพัก แต่ตอนนี้ไม่ทันเสียแล้ว จึงจำใจต้องรีบจอดเรือไว้ที่บ้านของเขาแทน เข้าไปหลบฝนที่บ้านผมก่อนเถอะ คงไปที่ห้องพักคุณไม่ทันแล้ว ตอนนี้มันอันตราย ฝนกำลังจะตกหนัก เราไม่ควรจะพายเรือฝ่าฝน เขาว่าพลางผูกเรือไว้ที่เสาของท่าเรือ ก่อนที่จะขึ้นมาบนท่าน้ำแล้วยื่นมือไปฉุดมือบางของเธอขึ้นมา หญิงสาวจำเป็นต้องทำอย่างที่เขาบอก เพราะฝนเม็ดใหญ่เริ่มตกลงมากระทบผิว เมื่อขึ้นมาได้ เธอจึงรีบวิ่งไปหลบในซุ้ม แต่ซุ้มไม้ระแนงไม่สามารถที่จะปิดกั้นเม็ดฝนได้ หญิงสาวจึงจำเป็นต้องเดินตามเขาเข้าไปในบ้าน เมื่อเข้ามาในบ้าน มีโซฟาหนังสีดำชุดใหญ่วางอยู่ ในห้องโถงที่รอบด้านเป็นกระจกใส คุณนั่งรอก่อนนะ เดี๋ยวผมขอขึ้นไปเปลี่ยนเสื้อผ้าสักหน่อย เปียกหมดเลย ว่าแล้วก็ก้าวพรวดพรวดขึ้นไปชั้นบน หญิงสาวถอดเสื้อตัวโคร่งที่เขาสวมให้เมื่อตอนบ่ายออกจากตัว เธอไม่เปียกมากนัก เพราะมีเสื้อเชิ้ตปิดบังน้ำฝนไว้อีกชั้นหนึ่ง มีเพียงเส้นผมเท่านั้นที่เปียกชื้น หญิงสาวถอดเสื้อเสร็จก็พาดไว้ตรงที่วางแขน ก่อนจะทรุดนั่งลงบนโซฟา เพื่อรอให้ฝนหยุดตก ในขณะที่เจ้าของบ้าน หลังจากขึ้นไปชั้นบน ก็รีบอาบน้ำแต่งตัวใหม่ เพียงไม่กี่นาทีก็กลับลงมาในเสื้อผ้าชุดใหม่ เป็นชุดลำลองแบบสบายๆ เอานี่ เช็ดผมซะ เขามายืนตรงหน้า แล้วเอาผ้าขนหนูสีขาวผืนขนาดกลาง วางไว้บนศีรษะของหญิงสาวเบาๆ เธอรีบเอามือจับผ้าขนหนูมาเช็ดผมที่เปียกชื้น จะอาบน้ำหน่อยไหม แต่ที่นี่ไม่มีเสื้อผ้าผู้หญิง คุณต้องใส่ชุดผมไปก่อน หรือจะให้ผมโทรเรียกพนักงาน ให้เอาเสื้อผ้าที่เหมาะกับคุณมาให้ดี เขาเอ่ยถามเสียงนุ่ม ไม่เป็นไรค่ะ ฉันไม่เปียกมากสักเท่าไหร่ เดี๋ยวฝนก็คงหยุดตกแล้ว เขาก้มมองร่างสมส่วนตรงหน้า วันนี้เธอใส่แค่เสื้อแขนกุดกับกางเกงที่ขาสั้นเลยเข่าขึ้นไปเพียงเล็กน้อย ดูเรียบร้อยกว่าที่เขาเจอวันแรก ไม่เปียกมาก แต่ก็ชื้นๆอยู่นะ ดูท่าทางฝนจะตกหนัก กว่าจะหยุดตกก็คงอีกนาน อยู่ในเสื้อผ้าเปียกชื้นนานๆ ผมกลัวว่าคุณจะเป็นหวัด ถ้าอย่างนั้นสวมเสื้อผมไปก่อน ส่วนเสื้อผ้าคุณเอาไปซักที่เครื่องซักผ้า ซักอบแป๊บเดียวก็แห้งแล้ว ส่วนผมจะเอาปลาไปทำอาหารให้คุณกิน ไปเถอะ เดี๋ยวผมพาคุณไปห้องซักรีดก่อน เขายื่นเสื้อตัวใหม่ของเขามาให้ ก่อนที่จะพาเธอไปยังห้องซักรีดที่อยู่ด้านหลัง คุณอาบน้ำในห้องน้ำนี้ก่อนได้ ส่วนนี่เครื่องซักผ้า เครื่องอบผ้า แล้วก็นี่ผ้าเช็ดตัว อยากได้ผืนไหนคุณหยิบใช้ได้เลย ผมจะไปทำอาหารไว้รอ เขาบอกแล้วก็ทิ้งเธอไว้ที่นั่น หญิงสาวหันมองรอบห้องที่มีราวแขวนเสื้อผ้าเรียงไว้เป็นระเบียบ อยู่ชิดกับผนังด้านหนึ่ง บนชั้นวางสีขาวสะอาดติดผนัง มีช่องชั้นมากมายที่ภายในแต่ละชั้น มีผ้าเช็ดตัว ผ้านวม และสารพัดผ้าที่รีดและพับไว้อย่างเรียบร้อย อีกด้านหนึ่งมีเครื่องซักผ้าฝาหน้า กับเครื่องอบผ้าวางไว้ติดกัน ภายในห้องสีเทาอ่อน โล่งโปร่งสะอาดสะอ้าน อีกด้านหนึ่งเป็นอ่างล้างมือ อยู่ใกล้กับประตูห้องน้ำที่เขาบอกเมื่อครู่นี้วรสาหยิบผ้าเช็ดตัวผืนนุ่มมาสองผืน ผืนหนึ่งสำหรับเช็ดตัว ผืนหนึ่งสำหรับเช็ดผม ก่อนจะเดินเข้าไปในห้องน้ำที่ตกแต่งไว้อย่างหรูหรา ถอดเสื้อผ้าออก แล้วเอามาใส่เครื่องซักผ้า ก่อนจะเข้าไปซักชุดชั้นในตัวจิ๋วในห้องน้ำ แล้วเอามาใส่ไว้ในเครื่องอบ เพราะเธอต้องการให้มันแห้งโดยเร็ว เนื่องจากว่ากว่าเสื้อผ้าในเครื่องซักผ้าจะซักเสร็จคงจะนานหลายนาที หลังจากเข้าไปอาบน้ำอาบท่าอยู่พักหนึ่ง พอออกมาสิ่งที่อยู่ในเครื่องอบผ้าก็แห้งเรียบร้อยแล้ว หญิงสาวจึงหยิบมาสวม แล้วใส่เสื้อตัวโคร่งสีขาวของเขาทับอีกที เสื้อตัวใหญ่ยาวมาจนถึงต้นขา ความยาวระดับเดียวกับกางเกงขาสั้นที่เธอใส่ประจำ ก่อนจะเดินออกมาจากห้องนั้น แล้วเดินเข้าไปในครัว วรสามองด้านหลังของร่างใหญ่ที่ทอดปลาอยู่ในครัว ท่าทางของเขาดูคล่องแคล่วจนเธอนึกแปลกใจ ว่าชายหนุ่มที่ชีวิตเต็มไปด้วยธุรกิจอย่างเขาทำกับข้าวกับปลาเป็นด้วยหรือ หญิงสาวเดินเข้ามาดูใกล้ๆ เห็นปลาตัวใหญ่ถูกทอดจนเหลืองกรอบไปแล้ว2ตัว ในขณะที่อีกตัวหนึ่งยังอยู่ในกระทะ คุณทำกับข้าวเป็นด้วยหรือคะ ชายหนุ่มอมยิ้ม แล้วหันมาหาคนที่เดินมายืนอยู่ข้างๆ ก้มมองการแต่งตัวของเธอ ก็จะยิ้มอย่างพึงพอใจ ที่เห็นเสื้อของเขาอยู่บนร่างกายของเธอ และผมดูเหมือนทำกับข้าวไม่เป็นหรือไง เขาถามกลับยิ้มยิ้ม ก็ฉันเห็นคุณเป็นถึงท่านประธานคีรีธารา ไม่คิดว่าจะทำสิ่งเล็กน้อยพวกนี้ มันไม่ใช่สิ่งเล็กน้อย เรื่องปากท้องเป็นเรื่องใหญ่ ผมทำอาหารเองมาตั้งแต่10 ขวบ ตอนนั้นแม่ผมป่วยหนักเป็นมะเร็ง พ่อก็ต้องทำงานหนักหาเงินมารักษาแม่ ผมก็ต้องช่วยเหลือตัวเองให้ได้มากที่สุด เพราะพ่อก็เพิ่งเริ่มทำธุรกิจโรงแรมได้ไม่นาน ตอนนั้นท่านจึงทำงานหนักมาก ในเมื่อแม่ทำอาหารให้เรากินไม่ไหว ผมก็เลยต้องทำเอง แต่สุดท้ายแม่ก็หมดทางรักษา แล้วทิ้งผมกับพ่อไปตอนอายุ11อยู่ๆเขาก็อยากเล่าเรื่องของตัวเอง ซึ่งไม่เคยอยากเปิดเผยให้ใครได้รับรู้ให้เธอฟัง หญิงสาวนิ่งไป ในขณะที่คนเล่าไม่ได้แสดงอาการใดๆ ตะหลิวในมือยังทำหน้าที่พลิกปลากลับด้าน อย่างไม่ยี่หระเรื่องราวเศร้าโศกในอดีต แล้ว คุณพ่อของคุณล่ะคะ พ่อผมประสบอุบัติเหตุทางรถยนต์เมื่อ10 กว่าปีก่อน จากนั้นผมก็อยู่คนเดียว แล้วคุณไม่ หญิงสาวกระอึกกระอัก เพราะมันอาจเป็นคำถามที่ละลับละลวงเรื่องส่วนตัวจนเกินไป แต่เหมือนคนข้างๆจะมองทะลุใจเธอ จึงรีบชิงตอบ ไม่ ผมไม่มีใคร ผมใช้ชีวิตอยู่กับการต่อสู้ แข่งขัน และต้องการชัยชนะ ผมจึงมีใครไม่ได้ เพราะชีวิตของผมเต็มไปด้วยความเสี่ยง ผมบ้าระห่ำเกินกว่าจะกล้าพาใครเข้ามาอยู่ในโลกของผม เขาเงยหน้ามามองก่อนจะพูดต่อ เมื่อเห็นเธอมีท่าทีประหลาดใจกับเรื่องราวที่เขาพูด นอกจากแม่บ้านของรีสอร์ทแล้ว คุณเป็นผู้หญิงคนแรกที่ผมพามาที่นี่ คุณช่วยเปิดหม้อนึ่ง เอาจานอาหารออกมาหน่อย มันสุกแล้ว เขาย้ำก็จะขอให้เธอเอาอาหารออกมาจากหม้อนึ่งไฟฟ้า ซึ่งวางอยู่ใกล้กับที่เธอยืนอยู่ หญิงสาวเดินไปเปิดหม้อนึ่ง แล้วหยิบจานปลาออกมา เป็นปลานึ่งซีอิ๊วซึ่งกำลังส่งกลิ่นหอม น่ากินไหม เขาหันมาถามหญิงสาวที่กำลังมองอาหารในมืออย่างทึ่งๆ ก่อนจะพยักหน้าด้วยแววตาสุขใส ริมฝีปากอยากผุดรอยยิ้มขึ้นมา ก่อนจะตักปลาที่เพิ่งทอดเสร็จวางไว้ในจาน แล้วตักกระเทียมที่โขลกไว้ใส่ลงในน้ำมันร้อนๆจนกรอบ แล้วตักโรยบนตัวปลา คุณเอากับข้าวไปวางไว้บนโต๊ะที่ห้องกินข้าวหน่อย อยู่ติดกันนี่แหละ ลองเดินไปดู เดี๋ยวผมเก็บล้างและจะตักข้าวไปให้ และผมจะต้องใช้ความคิดอีกนิดด้วยว่าจะทำอะไรเพิ่มดี ผมไม่ค่อยได้อยู่ที่นี่ ในตู้เย็นจึงไม่ค่อยมีอะไรให้ทำ ถ้าไม่มีอะไรจริงๆ วันนี้คุณคงได้กินแต่เมนูปลา เพราะฝนตกขนาดนี้ผมไม่อยากทรมานพนักงาน ให้เขาฝ่าฝนเอาอาหารมาให้เรา ว่าพลางเปิดตู้เย็นใบใหญ่ที่ข้างในมีแต่ของสำเร็จรูปแช่อยู่ในนั้น ในขณะที่หญิงสาวเดินถือจานอาหารสองใบไปไว้ที่ห้องรับประทานอาหาร แล้วนั่งรอเขาอยู่ที่นั่น สายตากวาดมองไปทั่วห้องรับประทานอาหารที่ตกแต่งโทนขาวส้มและเทาอ่อน มีรูปผลไม้สีสวยใส่กรอบติดอยู่ที่ผนัง อีกฝั่งหนึ่งเป็นกระจกใส มองเห็นภายนอกได้อย่างชัดเจน แต่ในขณะนี้เธอเห็นเพียงสายฝนที่กระหน่ำลงมาอย่างไม่ลืมหูลืมตา รออยู่ครู่หนึ่ง เจ้าของบ้านหนุ่มก็ถือจานอาหารมาอีกจานหนึ่ง คือไส้กรอกราดด้วยซอสยำแบบสำเร็จรูป เนื่องจากในครัวของเขามีเพียงเท่านี้ เพราะนานๆเขาถึงจะทำอาหารเองสักครั้ง ส่วนใหญ่ก็จะสั่งจากร้านอาหารของรีสอร์ทมารับประทาน ก่อนจะเดินไปตักข้าวสวยที่เพิ่งหุงสุกร้อนๆ มาวางด้านหน้าของเธอจานหนึ่ง ส่วนอีกจานเป็นของเขา แล้วเชื้อเชิญให้หญิงสาวร่วมรับประทานอาหาร มื้อนี้อาจจะไม่หรูหรา แต่ผมคิดว่าน่าจะพอกินได้ ลองสิครับ เขาเงยหน้ามาบอกกับคนที่นั่งมองอาหารอยู่ ค่ะ วรรษารับคำ เพราะตอนนี้เธอก็เริ่มหิวแล้วเหมือนกัน ก่อนจะค่อยๆตักอาหารตรงหน้ามารับประทานอย่างเกรงๆ หญิงสาวอดรู้สึกแปลกใจไม่ได้ ทั้งที่เขาเป็นคนแปลกหน้าที่เธอเพิ่งรู้จัก แต่เขากลับวางตัวสนิทสนมกับเธอ เหมือนกับรู้จักกันมานาน เธอเป็นแค่ผู้หญิงกะโปโลคนหนึ่ง ทำไมถึงได้มีโอกาสมารู้จัก และร่วมกิจกรรมมากมายกับเจ้าของธุรกิจใหญ่อย่างคีรีธารา และร่วมกิจกรรมมากมายกับเจ้าของธุรกิจใหญ่อย่างคีรีธารา ซึ่งดูเหมือนกับว่าโลกของเธอกับโลกของเขาไม่น่าจะมาบรรจบกันได้ด้วยซ้ำ หญิงสาวรู้สึกเหมือนตัวเองกำลังอยู่ในความฝัน ไม่อร่อยหรือครับ เขาเงยหน้าขึ้นมาถาม เมื่อเห็นคนตรงหน้านั่งเหม่อ ทั้งที่ก่อนหน้านี้ ดูเหมือนเธอจะตื่นเต้นกับอาหารที่เขาทำให้กินอยู่ดีๆ แล้วจู่ๆก็นิ่งเงียบไป อร่อยค่ะ คุณทำอาหารอร่อยกว่าฉันทำอีก ชายหนุ่มอมยิ้ม เขาจำได้ดีว่าอาหารประจำที่เธอรับประทานบ่อยๆคือไข่เจียว ก่อนหน้านี้ไม่นานนัก เธอเคยลองหัดทำผัดผักบุ้งไฟแดง แล้วลองกลับผักบุ้งกลางอากาศ เหมือนกับผักบุ้งลอยฟ้าที่เคยดูในทีวี แต่พอเธอโยนผักบุ้งขึ้นไป ผักบุ้งไฟแดงของเธอดันไปติดอยู่บนเพดานห้อง จนต้องวิ่งหลบพัลวัน เพราะมันจะร่วงลงมาใส่คนโยน พอคิดถึงวีรกรรมของเธอแล้ว เขาก็แทบจะหัวเราะออกมาด้วยความขบขัน เธอยังมีเรื่องน่าขันอีกมากมายในแต่ละวันมาเล่าให้เขาฟัง ถ้าหากเธอไม่เล่าให้ฟังมาก่อน เขาก็ไม่คิดว่าผู้หญิงที่แสนน่ารักตรงหน้าจะทำอะไรแผลงๆแบบนั้นได้ ถ้าอร่อยก็กินเยอะๆ ผมจะได้มีกำลังใจทำให้กินอีก หญิงสาวเลิกคิ้วขึ้น ทำให้กินอีก เขายังคิดว่าจะมีโอกาสทำให้เธอกินอีกอย่างนั้นหรือ ทำไมทำหน้าแบบนั้น หรือไม่อยากกินฝีมือของผมแล้ว เขาถามเมื่อเห็นเธอเลิกคิ้วค้างไว้ หลังจากได้ยินคำพูดก่อนหน้านี้ ฉันไม่คิดว่าคุณจะว่างมากถึงขั้นจะมาทำอะไรให้ฉันกินบ่อยๆ และฉันก็อยู่ที่นี่อีกแค่8 วันเท่านั้น พรุ่งนี้คุณก็ต้องกลับกรุงเทพแล้ว เราก็คงไม่ได้เจอกันอีก คุณจะมีเวลาที่ไหนมาทำให้ฉันกินคะ วรสาอดจะถามขึ้นมาตรงๆไม่ได้ นั่นสินะ ผมก็คิดอะไรเพ้อเจ้ออีกแล้ว รอยยิ้มก่อนหน้านี้สลดลง หากไม่เป็นเพราะสถานการณ์บังคับ เธอคงจะไม่เลือกนั่งกินข้าวร่วมโต๊ะกับเขาเป็นแน่ และพรุ่งนี้ก็ต้องจากกันแล้ว จึงอดใจหายไม่ได้ อยากบอกว่าตัวเองเป็นเพื่อนในโลกออนไลน์ของเธอก็ไม่กล้า ภาพของนายวริศก็ดูไม่เป็นที่ถูกใจของคนตรงหน้าแม้แต่น้อย และจะไปหาโอกาสที่ไหนทำกับข้าวให้เธอกินอีกเล่า หลังจากรับประทานอาหารเสร็จ วรสาจึงไปดูเสื้อผ้าของตัวเองในเครื่องซักผ้า เห็นปั่นหมาดไว้แล้วจึงเอาไปใส่ไว้ในตู้อบ รอจนมันแห้งจึงเปลี่ยนเป็นชุดของเธอ แต่เพราะอากาศหนาวเธอจึงต้องเอาเสื้อของเขาสวมทับอีกที ก่อนที่จะเดินไปนั่งรอฝนหยุดตก อยู่บนโซฟาในห้องรับแขก ซึ่งชายหนุ่มเปิดทีวีนั่งดูอยู่ก่อนแล้ว วริศหันมองคนตัวเล็กที่ยังสวมเสื้อของเขาคลุมอยู่ ก็ผุดยิ้มอย่างสุขใจ อย่างน้อย เธอก็คงไม่นึกรังเกียจเขามากนัก เพราะเธอยังเลือกที่จะสวมเสื้อของเขาคลุมออกมากันหนาว โดยที่ไม่ได้สวมเพราะความจำใจ เนื่องจากเขาขอร้องอย่างครั้งก่อน คุณคงหนาว รอเดี๋ยวนะ ผมไปเอาผ้าห่มมาให้ ฝนคงตกอีกนาน คุณมีร่มไหมคะ ฉันว่ามันไม่ไกลสักเท่าไหร่ ฉันเดินกลับไปก็ได้ หญิงสาวเอ่ยถาม เธอเห็นว่าดึกมากแล้ว และหากเธออยู่ที่นี่นานกว่านี้ เกรงว่าจะรบกวนเวลาพักผ่อนของเจ้าของบ้าน ผมไม่ให้คุณเดินฝ่าฝนออกไปตอนนี้หรอกนะ มันอันตรายมากๆ แถวนี้เป็นที่โล่งกว้าง เพราะเป็นสนามกอล์ฟ หากคุณเดินดุ่มๆออกไป อาจจะโดนฟ้าผ่าได้ คุณเห็นไหมว่า ฟ้าแลบฟ้าร้องอยู่ตลอดเวลา มันพร้อมจะผ่าลงมาได้ทุกเมื่อ สิ่งที่เขาพูดเป็นเรื่องจริง ไม่ใช่การแต่งเรื่องขึ้นมาทำให้เธอกลัวแม้แต่น้อย เห็นสีหน้าจริงจังนั่นแล้ว จึงจำใจต้องนั่งอยู่กับที่ รอคอยให้ฝนหยุดตกต่อไป ในใจก็อดคิดถึงคนที่เขาสั่งอาหารไว้รอให้เธอกินไม่ได้ ว่าป่านนี้เธอยังไม่ได้ติดต่อเขากลับไปเลย ว่าติดฝนอยู่ที่นี่ จึงหยิบสมาร์ทโฟนขึ้นมา เพื่อส่งอีเมลไปบอกว่า เธอทำอะไรอยู่ ในขณะที่วริศเดินเข้าไปในห้องซักรีด แล้วหยิบผ้านวมผืนหนาบนชั้นวางออกมา แล้วเดินมาหยุดอยู่ตรงหน้าหญิงสาว เขาคลี่ผ้านวมออกมาห่มให้ ห่มซะจะได้ไม่หนาว คุณจะดูละครไหม เดี๋ยวผมเปลี่ยนช่องให้ เขาจำได้ว่าถึงเวลาละครเรื่องโปรดของเธอ จึงเปลี่ยนช่องให้ดู แต่เธอกลับส่ายหน้า ฉันว่าปิดทีวีดีกว่าค่ะ ฉันกลัว คุณไม่ดูละครเรื่องนี้หรอ ผมได้ข่าวว่าคนติดกันทั่วบ้านทั่วเมือง เขาเอ่ยถาม เพราะรู้ดีว่าหากวันไหนเธอไม่ได้ดู เธอจะบ่นให้เขาฟังด้วยความเสียดายแทบขาดใจ พรุ่งนี้ฉันค่อยโหลด YouTube ดูก็ได้ค่ะ ปลอดภัยไว้ก่อน วรสาเงยหน้าไปมองท้องฟ้าที่แลบแปลบปลาบอยู่ด้านนอก ที่นี่ติดตั้งสายล่อฟ้าไม่เป็นไรหรอก แต่ถ้ากลัวผมปิดก็ได้ เขาว่าพลางลุกขึ้นไปปิดทีวี ก่อนจะมานั่งเงียบๆ พอนั่งเงียบๆ ทั้งสองคนก็อดอึดอัดไม่ได้ คนเป็นเจ้าของบ้านจึงต้องเป็นคนเอ่ยปากขึ้นมาทำลายความเงียบ งั้นเราดูหนังกันดีกว่า มันไม่เกี่ยวกับสัญญาณทีวี คุณจะได้ไม่กลัว ผมซื้อแผ่นดีวีดีมาเก็บไว้หลายเรื่อง แต่ไม่มีเวลาเปิดดู คุณรอแป๊บนะ ผมขึ้นไปเอาบนห้องก่อน ว่าแล้วก็ก้าวยาวๆขึ้นไปชั้นบน หยิบแผ่นดีวีดีหลายแผ่น เพื่อเอาลงมาให้เธอเลือก สวัสดีค่ะ จบบทที่ 11 แล้วนะคะ ต้องขอโทษทุกคนมากๆค่ะที่ทิ้งช่วงไว้นานเลยหลังจากจบบทที่ 10 แล้ว เพราะว่าก่อนหน้านี้ไปอ่านเรื่องสถานีนี้ที่รักอยู่ค่ะ เพราะว่าเรื่องนั้นอ่านไปใกล้จะจบแล้ว และข้ามมาอ่านเรื่องนี้ อ่านข้ามไปข้ามมาก็จะรู้สึกเหนื่อยนิดหน่อย ก็เลยตัดสินใจว่าควรจะอ่านเรื่องใดเรื่องหนึ่งให้จบไปเลยทีเดียว ก็เลยไปอ่านเรื่องสถานีนี้ที่รักจนจบนะคะ ตอนนี้ก็จบเรียบร้อยแล้ว ใครที่ยังไม่เคยฟังเรื่องสถานีนี้ที่รักก็แวะไปฟังกันได้นะคะ ตอนนี้ลงไปจนถึงตอนจบแล้วนะคะ ส่วนในเรื่องของ เงารักในม่านฝน ทิพย์ก็จะมาทยอยอ่านให้ฟังกันต่อไปเรื่อยๆจนจบเช่นกันค่ะ ส่วนหนังสือเรื่องเงารักในม่านฝน ทิพย์ยังมีจำหน่ายอยู่นะ เหลือไม่เยอะแล้วค่ะ แต่ถ้าใครอยากจะได้ไปอ่านก่อน จะได้ไม่ต้องรอฟังไปทีละบท ก็สามารถทักมาสั่งซื้อได้ค่ะ ราคา 299 บาทเท่านั้นค่ะ ราคานี้รวมส่งเรียบร้อยแล้ว ยังไงก็ฝากติดตามบทต่อไปกันต่อด้วยนะคะ ส่วนเรื่อง e-book สามารถดาวน์โหลดที่ mebmarket.com hitech.com และนิยายเสียงสามารถไปฟังได้ที่ ookbee.com นะคะ ซึ่งจะเป็นนักพากย์อีกคนนึง ใครที่อยากฟังแบบเสียงเพราะๆ ไม่ตะกุกตะกักแบบที่นักเขียนอ่านให้ฟัง ก็ไปฟังกันได้ที่ Ookbee นะคะ แต่ใครที่อยากจะติดตามตรงนี้ต่อไปพรุ่งนี้ หรืออาจจะวันต่อไปอีกสักวันสองวัน ทิพย์ก็จะมาอัปโหลดบทต่อไปให้ฟังกันต่อนะคะ สุดท้ายก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ